พ่อแม่ลูกเลยครับพ่อแม่ลูกเลยโอ้โหเอามา ไหว้หลวงตากราบไหว้หลวงตา ทุกสาขาอาชีพจริงๆครับเนี่ย เลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงตา โอ้โหดูฮะเตรียมรูปภาพไว้
น้ำผึ้งด้วยข้างล่างเลยยกน้ำผึ้งด้วยข้างล่างครับผม
นี่พิเศษเลย หลวงตาให้ความเอ็นดูทุกคนนะครับ
ยกของขึ้นมาครับยกของยกของยกของ
จับของครับจับของครับ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ตอนนี้ หลวงตาเดินธุดงค์แสวงบุญมาถึงที่พักสายตรวจนะฮะ ตำบลบ้างา บางงาครับ นี่ เดี๋ยวหลวงตาก็จะเลี้ยวไปด้านซ้ายนะฮะเลี้ยวไปด้านซ้ายไปทาง บ้านหมี่ครับ เลี้ยวไปทางสี่แยกไฟแดงตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านหมี่ ตรงนี้ก็คือศูนย์บริการประชาชนตู้ยามบางงาครับสภ.ท่าวุ้งลพบุรีครับ นี่บรรยากาศนะครับ ตลอดเส้นทางญาติโยมมาก็โอ้โห ยกรอเลยครับยกรอเลยยกถวายหลวงตาเลยครับ
รถนำคันนี้นะ
ถอดหมวกด้วยนะครับ ถึงสี่แยกไฟแดงครับแต่ตอนนี้ไฟเขียว นะฮะเลี้ยวซ้ายครับถอดหมวกก่อนครับถอดหมวกก่อน จะให้หลวงตาก็ต้องถอดหมวกก่อน อืมอาจารย์โยมอาจจะเข้าใจผิดอยู่โอเคครับตอนนี้เลี้ยวซ้ายไปนี่แล้วครับอำเภอท่าวุ้งเออขอโทษนะอำเภอบ้านหมี่ โอ้โหฝั่งฝั่งข้างทางคนเยอะมากเลย โอเคครับ